สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสาธิตการใช้งานนะคะ ระบบ PA นะคะสำหรับห้อง training ค่ะ อุปกรณ์ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ตัว wireless microphone จิ๋วนะคะ แบบพกพาค่ะ ก็จะมีชิ้นเล็กแบบนี้นะคะ พร้อมกับแท่นชาร์จในตัวค่ะ sizing เท่าขนาดเท่ากับ EarPod ค่ะ เมื่อวิทยากรมาถึงห้องนะคะ ก็สามารถพกไมโครโฟนส่วนตัวของตัวเองมาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็แค่เปิดไมโครโฟนนะคะ เอามาทำความรู้จักกับตัวรับสัญญาณค่ะของห้องนะคะ หลังจากที่รู้จักกันแล้วนะคะ เวลาวิทยากรพูดนะคะ เสียงก็จะเข้าไป
ค่ะฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
ค่ะ
โอเค เสียงของวิทยากรนะคะ ก็จะเข้าไปที่ลำโพง 360 องศานี้นะคะ ข้อดีของลำโพงนี้ก็คือ มีตัวลำโพงข้างใน หันไปทุกทิศทางนะคะ ก็จะไม่มีจุดบอดในการได้ยินเสียงของห้องนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราสามารถใช้ wireless microphone แบบอื่นนะคะ ใช้งานได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เป็น wireless microphone แบบพกพานะคะ ขนาดเท่าปากกาค่ะ
Test ครับหนึ่งสองสาม
สามารถ point จุดแดงๆไปที่จอได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถใช้ตัวหูฟังด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกที่จะถือไมโครโฟนนะคะ ก็ใช้เป็นหูฟังแบบนี้ก็ได้ ส่วนตัว
Test หนึ่งสองสาม
ไมโครโฟนปากกานะคะ ก็สามารถหนีบคอเสื้อหรือหนีบปกเสื้อได้ค่ะ โอเคค่ะ ระบบก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ตัวไมโครโฟนจิ๋วนะคะ แบบพกพานะคะ ตัวรับสัญญาณที่ผนังนะคะ ตัวนี้ติดไปกับผนังเลยนะคะ แล้วก็ตัวลำโพง 360 องศาค่ะ ซึ่งสามารถติดเพดานก็ได้นะคะ ติดผนังก็ได้ค่ะ ส่วนตัวอุปกรณ์เสริมนะคะ ก็คือจะมีตัว wireless ไมโครโฟนแบบปากกานะคะ แล้วก็ตัว headphone ค่ะ